เทรดกลับมาเข้ากับ อัพคลิปวันละนิดละหน่อยนะครับ กลับเข้าสู่วงการเกม เทรด Forex เกม Forex เริ่มจาก EP แรกเลย ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ว่าจะไลฟ์ผ่าน YouTube แต่ว่า ยอด Follow มันไม่มี ลองทำเล่นๆดูนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ ช่วงที่ ยังอยู่หน้าคอม มันไม่มีอะไรทำก็มาเป็นเพื่อนกันในการ เล่นเกมแล้วกัน เล่นเกมการเงินแล้วกัน แต่ เอา เงินเย็นมาเล่นกันเนาะ เล่นไปแบบ ไม่เดือดร้อนแล้วกัน ก็ เป็นอาชีพที่สอง ส่วนว่ามันจะได้หรือไม่ได้นั้น ก็ว่ากันไปนะครับ ด้วย ห่างหายไปตั้งแต่ประมาณปลายปี 2015 นะฮะ ตอนนี้ก็ 2020 ก็ตาม ก็ว่าจะเลิกลาไปตั้งแต่ประมาณนั้นแหละ เรื่องของ Forex นะครับ คราวนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไร แล้วรู้สึกว่าความเบื่อมันเยอะซะด้วย กลับเข้าสู่วงการ เล่นเกมกันอีกรอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่รู้อะไรละ มาเริ่มใหม่ก็มือใหม่ อะไรใหม่ๆเราอันเก่าๆเราก็ลืมอันใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีความรู้แล้วครับ ก็ ลองมาเล่นกันดูครับ ล้างก็ไม่เป็นไร ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นกำไร แต่ว่ารอบนี้เราหาเพื่อน คุย กิจกรรมมากกว่าครับ ก็ไลฟ์ไปด้วย เพื่อจะได้ลงคลิปไปด้วยนะครับ เป็นออเดอร์แรกในรอบ เกือบ 5 ปีแล้วกัน นะครับสำหรับการเทรด ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เทรดหลอตน้อยๆครับ จะได้ล้าง จะได้ไม่ล้างง่ายนะครับ ออเดอร์นี้ก็ออเดอร์แรกเลยนะครับ ออเดอร์แรก ถ้าดูตามกราฟก็ เซตกราฟยังไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ลืมหมดแล้ว ถ้าดูตามกราฟ ก็น่าจะเป็นขาลงเนาะ ก็ใส่ stop loss ไว้ข้างบนนี้ มีเส้นตรงนี้นะครับ stop loss คาดว่า TP จะลงมานี่ ซึ่งไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ แต่ ซื้อตรงไหน ซื้อตรงแนวต้านพอดีเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเด้งกลับหรือเปล่าก็ว่ากันไป ก็อาจจะรอผลถึงอาทิตย์หน้าเนาะวันนี้วันศุกร์แล้ว เพื่อนๆที่ยังอยู่ในวงการ มีอะไรดีๆก็แนะนำผมมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นมือใหม่แล้วกัน สิ่งที่หัดใหม่ๆก็ หาเพื่อนแล้วกันครับ ไม่ซีเรียส ไม่อยากทำด้วยความซีเรียสนะครับ ซีเรียสแล้ว สุขภาพไม่ดี นะครับ อันนี้ก็ ว่ากันไปครับ ค่าเงิน EU นะครับ เซลล์ตรงแนวรับซะด้วย สวนกระแสไปซะงั้น แต่ดูจากกราฟภาพรวมๆแล้ว ผมว่ามันน่าจะลงได้อีกนะ ถึงแม้จะเป็นไซด์เวย์ใหญ่ๆ ลงได้อีกนะ อันนี้ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ แต่ถ้า stop loss ก็ไม่เป็นไร ก็มาคุยกันใหม่ TP หรือเปล่าไม่รู้ ก็ว่ากันไปตามนี้ งั้นก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ค่อยว่า EP 2 พอได้คลิป ทำคลิปไปด้วย ขอบคุณครับ ฝากติดตาม channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง